เดินได้แล้วเหรอลูก หิมะจะมาอีกแล้วนะบ่ายๆนี่ แต่ฝนกำลังมาฝนมาก่อนแล้วก็หิมะเนาะพี่น้องเนาะ ฝนและหิมะว่าสั่น ความหนาวยังไม่หายไปเลยจะมาอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังพื้นกำลังลื่น ทั้งถนนทั้งพื้นนี่ลื่นมากนี่ ใส่เกิบบูทนี่บ่สิหงายท้องพี่น้องข่อยล้มจนว่าเจ็บแอวหลายเที่ยแล้วเนี่ยบักแจ๊กก็ล้ม ไอ้แจ๊กล้ม ลื่นตรงบันไดแล้วก็ลื่นตรงตรงทางเดินนะ มันวิ่งไปหาอันกวางไงแล้วทีนี้ก็ลื่น เจ็บตัวอยู่สามสี่วันน่ะเพิ่งจะเดินได้วันนี้นะ พากันออกมาขนฟืนไม่ใช่หรอกเตรียมเตรียมตัวหิมะจะมาไง พอหิมะไอ้ ละลายก็ได้เดินไปแต่ว่าอากาศยังหนาวจัดเลยเด้อพี่น้องอยู่ในช่องฟรีซบ้านเฮานั่นแหละ ช่องฟรีซช่องแช่แข็งนั่นแหละเพราะว่าดูสิ หิมะยังเต็มเลย มันละลายไปบ้างแล้วแต่ว่ามันก็ยังเย็นเพราะว่ามันเตรียมตัว เตรียมตัวที่จะมาหิมะบ่ายนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ฉันไปเก็บฟืนมาตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วไปเก็บในป่าพูนทั้งขนแล้วก็ขนมาไว้นอกรั้วแล้วก็ขนเข้าบ้าน เอาไว้ใส่งานนะนะพี่น้องอืม ถ้าหิมะตกนี่มันก็มักเบิดได้ฟืนก็เลย ก็ต้องไปเอาทั้งเปียกๆแล้วมาใส่แต่ว่ามันก็ใหม่อยู่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นฟืนที่พร้อมใช้งานแล้วเนาะมันก็เปียกจักหน่อย ก็เอามาดองไว้เลาะข้างบ้านแล้วมันก็ใส่ได้ นี่เด้อันมะเขือกมะเขกนี่ พูดน่ะมื้อนี่ สิได้แบกกลับมาอยู่ ตอนแรกตัดตรงนี้แหละตัดแล้วก็โยนไปตรงนั้น <laughs> พอตอนจะใช้งานก็ต้องโยนกลับเข้ามาอีกโอ้ข่อยกับชีวิตเนาะ โอ้นี่เดี๋ยวท่อนอันนี้แห้งแข็งแรงดีตัวนี่เดี๋ยวขอยสิเอามาอยู่ ฉันนั่นแหละโยนมันไปฝั่งโน้นน่ะเดี๋ยวฉันไปแบกกลับคืนมา บ่แม่นหยังดอกมันแข็งแรงดีนะเสาอันนี้ นี่นี่นี่ เออเสาเสาตัวนี้แข็งแรงดีคือหยังนี่เด้นี่ แบบ ถ้าถ้าถ้าเป็นฟืนมันกะ สิได้ดนแน่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามไปเอาบ่ ต้องเดินข้ามไปเอาอีกเลยนะ คอยเนาะ เสียดาย ลอดข้ามไปเอา ว่าสิเอาหยังส่วนขึ้นมาเอาบ่ มันหนักเด้อล่ะ เสาอันหนึ่ง เด้เสาอันหนึ่งข่อย เอาเหมียวออกมาทำไมอะลูก ออกมาทำไมครับผมมันหนาว จะไปไหนอะลูก หืมไปไหนครับลูก ลูกชายออกบ้านแล้ว เออออกไปทำไมล่ะ มันหนาวนะคนเก่ง คนเก่งของแม่มันหนาวนะลูก พูดน่ะ มันได้ยินเสียงข่อยเลยนึกว่าข่อยย่างป่านะ นึกว่าแม่เดินป่าได้ออกบ้านมานะมันหนาวได้ลูกจ๋า ไม่ออกมาเลย เข้าบ้านซะลูกเดี๋ยวหิมะมาแล้ว พุ่นน่ะอู้แตกยาวๆมาและพูนอยู่ดาวบักจอดพุ่นแจกพุ่นน่ะ ออกมาสามสี่ตัวแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะแตกยาวๆออกมาแสดงว่าออกก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม แม่ไม่เดินแล้วนะแม่เสร็จแล้วแม่จะเข้าบ้านแล้ว นี่ยังกองหนึ่งนี่ฟืนเดี๋ยวสิหอบฟืนเข้าบ้านนั่น หอบหนึ่ง ตัดเรียบร้อยก็ลองพะแลง แต่ว่าเอาอันใหญ่ๆพวกใหญ่ๆมันไปแล้วมื้อนี้ เต็มแล้วบ่ไหวนี่ไง พวกนี้ค่อยออกมาเก็บใหม่แต่ว่าหิมะมันก็สิตกอาจแลงๆอาจสิไปขนอีกอยู่ดอกมันเสียดายนะ ใครเนี่ยมันเว้นช่วงปกติบ่มันตกแล้วดิตกซุมื้อเด้หิมะนั่น แต่ว่านี่ใครเนี่ยมันเว้นช่วงไปนะพี่น้อง เว้นช่วงไปสามมื้อที่ไม่หิมะไม่ตกนะสามวันแล้ว อืม เดี๋ยวฝนตกมามันก็สิเซาะละลายออกจักหน่อย แดดก็บ่ได้ซอยปานใดดอกแต่ว่าถ้าฝนมาเนี่ยได้การเลยพี่น้องเพราะว่าฝนมันสิมาสะ สะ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 จักหน่อยจากจากจากมาแล้วก็หิมะมาเติมมาเติมอีกคือเก่านะก็ยังดีที่มันลดลงเพราะว่าตอนแรกมันสูงมากเลยมันออกบ้านไม่ได้ไง ทีนี้มันก็ยังดีหน่อย แต่ว่าถนนลื่นข่อยย่างยากพี่น้องแม้แต่ก้อนเล็กๆนี่นะถ้าเราเดินพลาดนี่นะนี่รองเท้าก็แห้งเป็นรองเท้ายางนะมันลื่นนะนี่พี่น้องนี่พื้นนี่ ลื่นตรึดไปโลดนี่หัวแตกพุ่นเด้นี่ข่อยหันใส่หมวกไว้ หมวกกันน็อกใส่นำอยู่ดอก หมวกไอ้นุ่มๆนั่นล่ะบ่แม่นกันน็อกดอก ถ้าใส่ก็สิดีนะ แต่ส่วนมากโดยส่วนมากถ้าล้มแล้ว คนเฮามันก็จะเอาแขนจั่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาข้อศอกลงแล้วก็เอาตูดลงนี่โอ้โห เจ็บมากเลยนะสะโพกกว่าจะหาย อืม ลื่นมากเลยบ่อยากย่าง ถนนขับรถก็ระมัดระวัง ก็จะหาเก็บฟืนแบกฟืนไป เดี๋ยวจะข้ามไปเอาท่อนนั้นก่อนนะฟืน เบิ่งนี่หม้องนี้ก็นี่เด้อนี่ อันนี้ข้อยก็บ่ทันได้มาซ่อมเนี่ยหม้องนี้ เออ ย้านหมาออกอะนะ ไม่ต้องมานะลูกตรงนี้นะ มาตรงนี้ เออ เออค่อยเสียค่อยเนาเอ้ย เออ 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 เบิ่งเอาไม้ไป เอาฟืนไปไอ้หนู อย่าย่างเข้ามานี่เด้อ เข้าใจไหม